ดังนั้นการยังความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ ซึ่งจะทำได้ก็ต้องฝึกตนเอง ฝึกตนเองที่จะไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง นะ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งต่อหน้าและลับหลัง คือการตั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันประกอบด้วยเมตตา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การทำอย่างนี้ จะยังหมู่ให้สามัคคีกัน ไม่โกรธขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก พวกเราเนี่ยมีปากเป็นหอกไว้ทิ่มแทงกันเห็นไหม ดังนั้นโสดาบันเนี่ยจะไม่ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากนั้น ถ้าใครไม่มีคุณธรรมตรงนี้ก็แสดงว่า ยังไม่ได้อะไรบุคคลละขั้นโสดาบันยังไม่ได้ละ ยังเกิดการ ทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ดังนั้นโสดาบันไม่ขี้เกียจ การฝึกฝนตนเอง